งานเปิดบ้านอาภาตั้งชื่อตอนว่าการศึกษาที่คุณทำได้นะคะคือทุกๆคนทำได้ไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นพ่อแม่มีลูกหรือว่าเป็นคุณครูเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะลองมาดูกันว่าอาภาจะทำให้เราได้รู้จักแนวทางนี้แล้วก็ชุมชนที่น่ารักของเราแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้อย่างไรนะคะเราไม่รู้จะแนะนำโรงเรียนเรายังไงแต่โรงเรียนเราเนี่ยให้เด็กลงมือทำและเขาค่อยเรียนรู้ดังนั้นทุกคนที่มาตอนนี้เดี๋ยวมาช่วยกันลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะเชิญทุกคนเข้าสู่งานเปิดบ้านอาภาครั้งแรกตอนการศึกษาที่คุณทำได้ค่ะ พี่น้องในโรงเรียนแนว Waldorf จะรู้จักคำว่าวงกลมตอนเช้านะคะมันเป็นช่วงเวลาที่เราเตรียมความพร้อมเด็กๆในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับช่วงวัยให้เหมาะกับพัฒนาการของเขาถ้าในของน้องอนุบาลเนี่ยเขาจะเป็นนิทาน
ดวงใจ น้อยน้อยของข้า เชิญขวัญมา มาฟังนิทาน ณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง นานแสนนานมาแล้ว มีช่างทำรองเท้าคนหนึ่ง ชื่อมาร์ติน ชีวิตของเขา ช่างแสนยากลำบาก ภรรยาและลูกๆ เสียชีวิต ไปตั้งแต่ลูกของเขายังเล็กๆ
有只小熊钻进山洞，噜噜。
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยมันจะมีเรื่องจังหวะ มันจะมีเรื่องการใช้ร่างกายในการลงมือทำร่างกายจะต้องเคลื่อนที่ไปยังไง
对，就是这样。
อันแรกสุดเลยเป็นเพลงภาษาจีน ดิ้งเห็นคนที่ร้องตามไม่ใช่มีแค่นักเรียนเรานะไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินแต่ทันทีที่มันเป็นเพลงอะค่ะเขาก็จะยินดีที่จะร้องไปด้วยทำไปด้วยทำตามไปแล้วมันก็จะเกิดการเรียนรู้ที่เหมือนค่อยๆซึมซับค่อยๆบ่มเพาะไป
我感到辛苦你就跳一跳。Gentlemen, sometime nine, sometime ten。ทำมายำเยือนจึงเข้านอน ไม่เคยไม่เคยไม่แปลก
เมื่อกี้เป็นเหมือนเม็ดเล่รวมนะคะตั้งแต่อนุบาลยันมัธยมปลายเลยนะคะอย่างบางกิจกรรมอย่างเช่นตอนโยนถุงถั่วแล้วหรือส่งต่อกันหรือส่งไม้ไผ่อะจะเห็นว่าถ้าเกิดน้องๆอนุบาลที่เข้ามาในสักครู่เนี่ยน้องอนุบาลจะงงเพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับเขาช่วงถุงถั่วที่มันต้องมีสลับสองข้างซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องโตหน่อยปหนึ่งปสองอาจจะกิจกรรมง่ายๆได้พอมันต้องซับซ้อนเปลี่ยนเส้นทางหรืออะไรมันอาจจะยาก
สอง
สี่ หก แปด สองสามหก สองสี่การท่องแม่สุดคูณถ้าเมื่อกี้ใครได้ยินดิกท่องถอยหลังด้วยนะเด็กๆก็ท่องถอยหลังนะคะ สองเจ็ดสิบสี่สองหก สอง สองห้า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่มันก็จะช่วยส่งเสริมหลายๆเรื่องนะคะ มันไม่ใช่แค่ความจำแต่มันเป็นพัฒนาการอะไรหลายๆอย่างแล้วการที่เขาได้เคลื่อนที่ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนอ่ะ มันจะช่วยผ่อนคลายหลายเรื่องอะออกกำลังกายแล้วเหนื่อยเนี่ยพอนี้เราเหงื่อออกเราพร้อมที่จะนั่งเรียนเฉยๆแล้วอันนี้คืออันหนึ่งที่เราอยากจะให้ได้ลองทำเพราะว่าถ้าไม่ลองทำเองเรานั่งคุยคุยพูดกันนึกภาพไม่ออกค่ะ
เชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาในที่นี้เนี่ยเลือกก้าวมาแล้วครึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ เราจะพาเดินชมห้องเรียนนะคะ
ห้องอนุบาลของเราก็ทำทุกอย่างในห้องเลยค่ะทำอาหารในห้อง ปั้นขนมปังกันที่นี่ค่ะ อาบน้ำกันในโซนห้องน้ำแล้วก็จะมีของเล่นปลายเปิดค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะนิทานที่เราจะเล่าให้ฟังก่อนนอนตอนบ่ายทุกวันค่ะ เด็กๆก็จะนั่งทานอาหาร แล้วก็ของว่างที่เป็นผลไม้ร่วมกันที่โต๊ะ เช้ามาเราก็จะเปิดวงด้วยกิจกรรมวงกลมค่ะ พอกิจกรรมวงกลมเสร็จเราก็จะไปเล่นที่สนามทรายตรงนั้นค่ะ สนามทรายเสร็จเด็กก็จะได้มาอาบน้ำพร้อมกัน จากนั้นก็แต่งตัวแต่งตัวแล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมหลักของแต่ละวันค่ะ วันจันทร์ก็จะมีระบายสีน้ำ วันอังคารปั้นขนม วันพุธปั้นขี้ผึ้ง วันพฤหัสทำขนมไทย แล้วก็วันศุกร์ก็ใช้สีเทียน เป็นแบบนี้แพทเทิร์นของทุกๆอาทิตย์ค่ะ หมายถึงว่าซ้ำกันเลยนะคะ พอถึงวันศุกร์เด็กจะรู้แล้วว่า อ๋อ วันเนี้ย อีกสองวันฉันจะได้หยุด เพราะว่าวันนี้เป็นวันระบายสีเทียน เด็กไม่รู้เวลานะคะ เด็กดูนาฬิกาไม่เป็น แต่เขาดูจากกิจกรรมในชีวิตเขานั่นแหละค่ะว่าต่อไปอ่ะเขาจะต้องเจออะไร เพราะฉะนั้นการทำจังหวะที่มันสม่ำเสมออะทำให้เขาสามารถรู้ได้ว่ากิจกรรมต่อไปของเขาอ่ะคืออะไร มันสร้างความมั่นคงในข้างในให้เขาด้วย มันทำให้เราอยู่กับเขาได้ง่ายขึ้นด้วย
จริงๆก่อนที่จะมาเป็นอันนี้ครูจะให้เด็กๆเขาขีดเส้นก่อนแล้วก็เส้นนั้นมาขดทุกอย่างจะผ่านนิทานหมดเลยนะคะอันนี้เป็นบ้านของเราเราอยู่เกาะนี้มันมีเกาะทั้งหมด เก้าเกาะสอง หนึ่ง สองอุ้ยเดินทางไปที่เกาะที่สอง สอง สอง สี่ ทุกอย่างมันจะผ่านเรื่องเล่าหมดเลยค่ะที่นี่นะคะเราจะมีสีที่เป็นสีก้อนแล้วก็สี สีแท่งสีเทียนทำไมเราถึงใช้สีแบบนี้ ถ้าเราใช้สีที่เป็นดินสอสีขีดผึบมันเป็นเส้นไปเลยทีเดียวสมมุติเราว่าต้นไม้ต้นไม้มันไม่ได้เกิดจากเส้นแบบนี้ซะทีเดียวแต่มันเกิดจากถ้าเขาใช้สีก้อน เขาก็สามารถระบาย เราให้เด็กเขาระบายมากกว่าค่ะวิชาหลักคือไทยกับเลข เลขก็จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเลขเราไม่ได้เรียนแค่จำนวนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เราเรียนเราเรียกว่าคุณภาพของตัวเลข quality of number หนึ่งในโลกใบนี้อะไรเป็นหนึ่ง มีใครเรามีใครคิดอะไรขึ้นมาได้ไหมคะตอบตอบได้เลยค่ะหนึ่งหนึ่งเดียว อ้าวดวงอาทิตย์สมมุติมาเลขสองมีอะไรเป็นสองไหมคะ อ่ะพระจันทร์พระอาทิตย์ คู่รองเท้า
กลางคืนกลางวัน
กลางคืนกลางวันตอบเหมือนนักเรียนครูเลยค่ะ ครูก็ค่อยๆถามจากโลกข้างนอกแล้วขยับเข้ามาโลกข้างในแล้วในตัวเราล่ะมีอะไรที่เป็นสองไหม ลักษณะแบบนี้มันจะเป็นการปลุกให้เขาตื่นกับร่างกายตัวเองเขาก็จะเริ่มเจอละอุ๊ยเรามีตาสองข้าง เรามีหูสองข้างเรามีขาเรามีแขนอะไรแบบนี้เราเรียกว่า quality of number เราเน้นมากเลยค่ะว่าสำหรับเด็กเล็กเขาจะต้องรู้ว่าร่างกายเขาทำอะไรได้บ้างเขาสร้างอะไรได้บ้างเราก็จะมีพวกงานมือค่ะงานมือเราก็จะมีถักเขาจะเริ่มเหลาไม้เองนี่คือไม้ที่เด็กเหลานะคะเราก็เริ่มถักอันนี้คืองานของเขาทั้งหมดค่ะนอกจากเขาจะเห็นว่าข้าวของแต่ละชิ้นมันมาจากไหนเราเราใช้สองมือเราทำอะไรได้บ้างแล้วการทำงานกับนิ้วถ้าคิดถึงในแง่ของระบบประสาทมันส่งผลข้างบนนี้นะคะและนี่คือคณิตศาสตร์คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
มนุษย์ทำมาหากินกันยังไง ก็จะเป็นวิชาทำนา ปลูกข้าว เรียนรู้เรื่องฤดูกาล นาฬิกาเริ่มจากนาฬิกาแดด นาฬิกากะลา เมื่อก่อนที่เขาเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะคนอดีตอะ โลกนี้มันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวนะ มันอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ พอปสามตื่นแล้วปสี่จะเป็นวัยที่เริ่มแยกตัว เริ่มรู้สึกว่านี่ฉันนี่ตัวของฉันเอง จะไม่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนกับโลกใบนี้เท่าไหร่แล้ว เขาเลยรู้จักเศษส่วนในวัยนี้ แบ่งได้ตัดได้ทุกอย่างแบ่งออกมาได้ก็เลยเศษส่วนจะเหมาะกับวัยนี้นะคะ แล้วก็ มีวิชาอาณาจักรสัตว์ หรือเราจะใช้คำว่ามนุษย์และสัตว์ สัตว์ที่มีจุดเด่น แต่ละอย่างเขาจะมีความสามารถพิเศษ สัตว์ที่เด่นเรื่องหัว ตาดีมองเห็นทุกอย่าง หรือวัวที่กินหญ้าได้เยอะๆ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราจะมาชวนให้เขาเห็นว่า มนุษย์น่ะที่มันเหมือนอะไรก็ไม่เด่นสักอย่าง แต่เรามีมือมีเท้าที่มันเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ มีมือที่เป็นอิสระ ซึ่งสัตว์ไม่มี มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่หลังเหยียดตรง แล้วก็สามารถก้าวเดินไปและใช้มือทำสิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้ได้ ทำกิจกรรมแล้วก็ชวนเขาคุยไปป สี่เนี่ยเริ่มคุยเริ่มถามตอบเริ่มอะไรได้แล้ว อีกอย่างที่เริ่มป สี่คือดินค่ะป หนึ่ง สอง สามยังเป็นที่พึ่งอุ่นๆ แต่พออันนี้เรามั่นใจว่าเขาตื่นละ เขายืนอยู่บนโลกนี้ได้ละ ดินเหนียวที่มีความเย็นแล้วก็ดึงให้เขามาอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ อีกอย่างที่จะเริ่มป สี่ก็คือป หนึ่งเขาเป่าขลุ่ยมาแล้ว ก่อนที่เขาจะกระโดดไปเรียนตัวโน้ตยากๆอ่ะ เราค่อยๆแนะนำเขาตัวกลมตัวขาวตัวดำเขบ็ตเนี่ยผ่านสัตว์พอเขาเรียนอาณาจักรสัตว์มาก็เลยเอาสัตว์มาโยงว่าแต่ละตัวร้องกี่จังหวะอะไรเงี้ยค่ะ อย่างวัวเนี่ย มอ แมวสองจังหวะเมียวหมาหนึ่งจังหวะห้อง และไก่ก็กุ๊ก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 เนี่ยเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้จังหวะไปด้วยกัน แล้วค่อยขึ้นขึ้นไปเรียนโน้ตต่างๆ จากนั้นก็ส่งไปหาครูดนตรีได้แล้ว
สำหรับเราเนี่ยเราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนที่ไม่มีดนตรีได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นชีวิตเนาะตอนเช้าที่เล่านิทานนะคะ แม่กิฟนำเด็กๆเข้ามาด้วยบทเพลงพอเล่านิทานเสร็จก็ร้องเพลงเราก็จะมีการร้องเพลงพอสักปหนึ่งเขาร้องเพลงเป็นละเราเริ่มให้ลมหายใจของเขาไปทำให้ขลุ่ยของเขาร้องเพลงได้ด้วยแล้วปสามปสี่ปห้าแถวๆนี้ค่ะในจังหวะชีวิตของเขาเขาเข้าใจละว่าดนตรีมันเป็นอะไรยังไงเราเริ่มให้เขาแยกมืออันนึงสีมืออันนึงจับก็คือเครื่องสาย เขาจะเล่นร่วมกันได้ยังไงดังนั้นดนตรีในเวลาที่เราสอนเนี่ยมันเป็นวิชาสังคมด้วย
ทำไมถึงเลือกที่จะส่งลูกมาเรียนที่นี่ ก็เพราะว่าเรามองหาโรงเรียนที่ตอบโจทย์เดียวกันกับที่เราเลี้ยงลูกมาเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงลูกโดยที่ให้ความรักแล้วก็การฝึกวินัยเขานะครับเราก็มองหาระบบการเรียนที่สอดคล้องกับวิถีที่เราสอนด้วยเหมือนกัน ทีนี้เราก็พบว่าการศึกษา Waldorf เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็สอดคล้อง
การศึกษาอันเนี้ยมันเหมือนแบบมีการแบบ ใจอ่ะมันมีความความซ่อมแซมใจหรืออะไรอย่างเงี้ยที่อยากจะให้มีติดตัว ลูกไปตลอดเลยอ่ะคืออยากให้มีความอ่อนโยนมีความประนีประนอมมีความแบบว่าเออรับฟังก่อนนะถึงปากจะพูดจะบ่นจะเถียงจะจะปึ้งปังบูมฟูมฟายโวยวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ มุมเล็กๆที่แอบฟังแอบฟังแอบเสียใจแอบยับยั้งชั่งใจหรือการถอยหลังกลับมานึกนิดนึงเนี่ยอันเนี้ย มันต้องอยู่ในสังคมที่สามารถหล่อหลอมสิ่งเหล่านั้นได้อะ
แล้วเราก็ไม่ได้กังวลว่าหลังจากม หกจะเป็นอย่างไร เพราะตั้งแต่ที่เราได้พิสูจน์โรงเรียนนี้มาเนี่ย เรารู้สึกว่าลูกเรามีความสุขทุกช่วงวัย พัฒนาการก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากการที่เขาไปโรงเรียนอื่นๆนะคะ คิดว่าครบมิติ เขาน่าจะได้รับการบ่มเพาะมาเพียงพอที่เมื่อเขาถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือก เขาน่าจะเลือกได้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ
ถ้าถามว่า ระบายสีน้ำ ปั้นขี้ผึ้ง ปั้นขนมปัง มันล้วนเต็มไปด้วยการมีจังหวะจะโคนของมัน จังหวะจะโคนเนี่ยก็คือช่วยทำให้เด็ก ไม่ข้ามคำว่าสตินะ เมื่อเช้าเรามี Morning Circle ที่นี่นะ หลายคนได้เห็นถึงการทำงานกับมือกับเท้า ได้รู้เนื้อรู้ตัวผ่านมือ ผ่านร่างกาย ซึ่งมันเป็นหัวใจในการสร้างรากฐานการศึกษาของเด็กเล็ก เมื่อเช้าแม่ครูเล่านิทานเด็กมอง eye contact ก็คือสัมผัสที่ตาของแม่ครูอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่าน้อยมากเลยนะที่เด็กในยุคสมัยนี้จะ มีความจดจ่อ เราทั้งทั้งมวลเนี่ยมาช่วยหาสิ่งที่สำคัญในการศึกษาปัจจุบันกันไหม
ถ้าเราเข้าโรงเรียนแล้วก็เอาเรื่องของความรู้ที่เป็น intellectual อย่างเดียวอะ เราจะมองทุกอย่างแบบแยกส่วนหมดเลย อันนั้นก็คือนี่นี่ก็คือนั่นชี้ชี้ชี้แต่ว่าในรูปแบบการศึกษาในแนว Waldorf เราเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมโยงของตนเองกับสิ่งรอบตัว กับทั้งธรรมชาติก็ตาม แล้วก็กับผู้คน มันเป็นความเขาเรียกว่าความเอาใจใส่ กับสิ่งรอบตัว อันนี้มันจะช่วยทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราอะมันไม่ใช่พัฒนาในเรื่องของสมองอย่างเดียว แต่ว่ามันมีเรื่องของใจด้วยเข้าไปด้วย นี่คือสิ่งสำคัญของกระบวนการศึกษาค่ะ ใครก็ตามที่เดินทางเข้ามาสู่โลกของมนุษยปรัชญาเนาะมนุษยปรัชญามันเป็นเรื่องของความเข้าใจมนุษย์เพราะเน้นที่กระบวนการมากกว่าไปที่วิ่งไปที่ผลลัพธ์ใช่ไหมคะมันจะมีประโยชน์กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ในสังคมนี้เราเลยพยายามที่อยากจะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้มันกว้างออกไป
เด็กๆบางทีนะตัวเล็กตัวน้อยบางทียังไม่ถึงสิบขวบแล้วบอกว่าเป็นภาวะซึมเศร้า อันนี้มองว่าจากอันหนึ่งก็คือเกิดจากการที่แบบว่าแข่งขันกันเยอะถูกกดดันเยอะ อีกอันหนึ่งก็คือครูเอมองว่าความหมายของชีวิต มันขาดหายไป ซึ่งการศึกษา Waldorf เนี่ยมันเติมเต็มแต่เราไม่ได้สอนความหมายของชีวิตว่าเออชีวิตคือความหมายนี้เราจะมอบให้เขาเข้าใจความหมายของชีวิตขึ้นมาทีละเล็กละน้อยแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าการศึกษาเนี่ยมันจะเป็นทางออกตรงนี้ก็ต้องขอให้กำลังใจอาภาเช่นกันนะคะที่แบบมีความกล้าหาญมากเลยที่ยังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวันนี้นะอันนี้พี่ชื่นชมนะคะ
จริงๆเราสอนใครไม่ได้ เมื่อก่อนเราคิดว่าเด็กเป็นผ้าขาวเรา ยกตนขึ้นมาว่าเราเป็นครูเรามีสิทธิ์ไปแต้ม เราเราคิดว่าสิ่งที่เราจะแต้มเนี่ยเราคิดมาครบถ้วนแล้วฉันทำดีมากฉันต้องแต้มได้ดีมากเลยแต่เราลืมไปเลยว่าจริงๆเด็กมันไม่ใช่ผ้าขาวค่ะเขามีทุกอย่างครบแล้วแต่เราต้องปลุกยังไงให้มันตื่น ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะวันนี้เราไม่ทำให้ทุกคนเข้าใจได้หรอกว่ามนุษยปรัชญาคืออะไรโรงเรียน Waldorf คืออะไรโรงเรียนทางเลือกแนวนี้คืออะไรแต่อย่างน้อยเชื่อว่าเราน่าจะหย่อนเมล็ดคำถามหรือข้อสงสัยไว้ให้กับทุกๆคนแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่มาแนะนำโรงเรียนเราเราอยากแนะนำแนวทางนี้อยากจะให้พื้นที่เนี่ยเป็นเป็นเหมือนจุดตั้งคำถามแล้วไปหากันต่อนี้